พิมพ์น้อยก่อนแล้วจะได้ ไม่ต้องแชร์ก็ได้เด้อนะครับแชร์ลงลงลง ลงเฟซตัวเองได้อย่าไปแชร์ลงกลุ่มนะครับอย่าไปแชร์ลงกลุ่มเด้อ นะครับอาฮานอยตามด้วยลาวนะครับเวลาไม่เยอะเดี๋ยวขอดูในเครื่อง เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องนิดหนึ่ง วันวันนี้นะครับวิ่งรูดห้าเด้อ นี้บ่าย วิ่งรูดห้านะครับนะห้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้า นะนี่ไป นะนี่ไป นะ ต่อไปหน่อย นะครับ ใส่เครื่องคนละเครื่อง <laughs> ต่อไปน้อยนะครับจุดใส่หลักมา ฮานอยของวันนี้นะพี่น้อง วิ่งรูดสองนะอาจารย์ให้หางเดียวเลยนะงวดนี้ <laughs> วันนี้นะครับเมื่อวานพลาดนิดหนึ่งแต่เอาเอาวันนี้แข็งๆนะครับ เน้นไปสามหางสองสามสองสี่สองห้าเน้นที่สองสี่สี่สอง ล่าสองสี่สี่สองทุกหน่อยนะครับนะเน้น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 นะครับอันนี้คือฮานอย เออ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ภาพมาอยู่ที่บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับของอาจารย์ นะ ท้องไร่ท้องนา ต่อไปลาว <laughs> ลาวพี่น้องอ่า ลาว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  เอาไปตามนั้นนะน้อยมีเยอะแยะพี่น้องมันหยุดว่าหยุดมันเป็นนิวัฒน์อย่าง ตรุษจีนบ่ วันตรุษจีนเออ นะ เป็นเหตุเล่าเพิ่นก็สิบ่หยุดจีนอ่ะ วิ่งรูดแปดพี่น้องอ่ะ เน้น แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดเก้าเก้าแปดสามตัวตามทะเบียนรถอาจารย์เลยพี่น้อง ตามทะเบียนรถของอาจารย์เลยนี่คือลาวพัฒนา เห็นไหม นะครับลาวพัฒนา อ่ะใครอยากเห็นรัฐบาลทีเนี้ย <laughs> รัฐบาล พิมพ์รัฐบาลชุดเต็ม งวดนี้นะครับ งวดนี้ แบ่ง ให้ล่างคือล่างบนคือบนให้ชัดเจนนะครับ บนคือบนล่างคือล่างให้ชัดเจนนะครับหลังจากงวดที่แล้ว ฟันหกบนฟันศูนย์ล่าง ผลที่ออกศูนย์มาบนมาล่างนะครับมาหลัก ร้อยของบนคือศูนย์หกสามมาหลักสิบ นะของล่างคือ ศูนย์เก้านะครับนะส่วนบน ก็เต็มเต็มล่างก็เต็มเต็มนะครับ คือสีพอคือสีเห็นกันอยู่เนาะ เออ ใครยังไม่เห็นมั่งเนาะ เดี๋ยวจะขอกลับหน้ากล้องนะครับอ่ะ นะขอกลับหน้ากล้อง นะครับนะ รัฐบาลเดี๋ยวขอเท้าความเนาะนะเพื่อให้เกิด ภาพที่ชัดเจนให้ได้มองเข้าใจ นะครับ งวดที่แล้วมันเป็นเป็นแบบนี้มันย้อนแสงเดี๋ยวขอขอขอย่างเขาเทียงหน้าจักหน่อย <laughs> งวดที่แล้วนะครับตัววิ่งเงินล้าน นะครับตัววิ่งเงินล้านนะครับมาเต็มเต็ม บนวิ่งหกนะครับ บนวิ่งหก ล่างวิ่งรูดศูนย์นะงวดนี้เดี๋ยวจะเท่าความบนคือบนล่างคือล่างเลย นะบนคือบนล่างคือล่าง อ๋ออันนี้คือเถียงหน้าหน่อยพี่น้อง <laughs> เออเถียงหน้าน้อยบริปัตติกวัดอ่ะ บน นะครับวิ่งรูดหนึ่ง แปดวิ่งรูด นะล่างเด้อนะ ล่างวิ่งรูดแปดนะครับเน้นแปดหยังกับไปจับใส่เอาที่สำคัญมันตรงกับทะเบียนรถของอาจารย์เด้อ เพราะฉะนั้นล่าง นะหาซื้อลอตเตอรี่ตามนี้ นะครับหาซื้อลอตเตอรี่นะวิ่งรูดแปดนี่คือล่าง นะอาจารย์ให้ประมาณนี้นะ นะครับวิ่งรูดแปดนะล่างจอให้ เล่นทุกตัว บนมาล่างล่างมาบนก็ได้เด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ เล่นไปนะส่วนบนวิ่งรูดหนึ่ง คือสี่อันเด้อพี่น้อง <laughs> เลขสามตัวนี่ น่าจะมาแรงอยู่งวดนี้นะครับ วิ่งรูดหนึ่งนะครับเน้นไปที่หนึ่งสี่และหนึ่งห้า แต่ความเป็นไปได้ในสี่หางเป็นเป็นไปได้ทุกตัวหลักร้อยเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้า นะ จะจะแจ้งแจ้งนะครับมาอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้า กับมาแบ่งปันคือเก้าพี่น้อง วันนี้นะครับกรมอุตุเพิ่นแจ้งมา ภาคอีสานอากาศอุณหภูมิจะลดลงจะมีฝนตกมันเป็นบ่อเกิดแห่งการมืดครึมๆนะพี่น้องเออเห็นบ่บรรยากาศนะ มันมืดครึมไม่มีแดดปกติจะมีแดดนะวันนี้จะหนาว นะไม่มีแดด อ่าดูบรรยากาศไม่มีแดด นะครับบรรยากาศเป็นใจ บรรยากาศเป็นใจ นะครับไม่ร้อนนะ มีแต่สีหนาว <laughs> อ่าเห็นหมดแล้วเนาะทุกคนเห็นหมดแล้ว อาฮานอยลาวรัฐบาลอืมส่วนเลขธูป เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะลงให้ไปแล้วในเพจ และส่วน ที่อาจารย์ไป ถวายไก่ชนเนาะ ที่ที่ละสังขารไล่ข้างก่อนก็ให้เบิ้งละเด้ นะครับระหว่างเลขลูกปิงปอง กับเลข ที่ อยู่ฝาเอ็มร้อยมันเป็นตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยมาเพราะฉะนั้นให้ไปหาลอตเตอรี่ที่อาจารย์ นะและนะอย่าลืมทะเบียนรถอาจารย์นะครับทุกคน นะเล่าให้ฟังก่อนจะไปวัดไหม งูมันเลื่อย อ่ามันเลื้อยเป็นเลขแปดวนอยู่ มันเกี่ยวกับรถอาจารย์เนี่ยมันจะเข้ามาสามงวดติดแล้วนะถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ตั้งแต่เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดและแปดเก้านะครับ และหลัก มาวัดที่ละสังขารไหม ไก่ไก่มันไปขึ้นอยู่ตรง ตรงล้อล้อล้อยางอะไหล่นะล้อยางอะไหล่มันติดกับ ป้ายทะเบียนด้านหลัง มันขึ้นไปไข่ นะครับ นะลองดูทะเบียนรถของอาจารย์ซื้อทุกตัว นะครับประมาณนี้นะ โอเค นะครับประมาณนี้นะ ก็ เดี๋ยวแบตสิหมดเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ไปเช็คเครื่องนี้ก่อนไม่รู้มือไปหลงกดอะไรมันค้างขึ้นระบบเอ แบ็คอะไรของคอยแบ็คคอแบ็คของเลย ของคนพิการเนี่ยพี่น้องเขาหมวดหมู่อย่างบุ ไม่น่าไปไลฟ์เมื่อกี้ไลฟ์ไปสองครั้งมัน มันบ่ได้นะมันต้องค่อยๆยุ่มซูมซูมสองนิ้วนะ โอเคเห็นหมดแล้วเนาะอ่านอยลาวรัฐบาลล่างคือล่างบนคือบนนะครับล่องเอาไปพิจารณาเบิงฮาโชคดีร่ำร่ำรวยๆน้ำกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแต่ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ นะโชคดีโชคดีพี่น้อง อันนี้มาอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไห้อยู่นะ นะอันนี้คือโครงการมินิโคกหนองนา